พี่น้องเอ๋ย ของบ่เคยปลูกก็ปลูกได้ย้อนความเอาใจใส่หมั่นเพียร บักทุเรียนดินทรายก็งามหลายเด้อพี่น้อง มีคนจองอยากซิมแล้วแนวหมอนทองหน่วยใหญ่ๆ ภาคภูมิใจที่ปลูกได้ ส่องเศร้าส่องแลง เมืองอีสานไผว่าแล้งได้แต่งใหม่สมบูรณ์ คูนดินขุดห้วยหนองบึงคลองบ่ขาดน้ำ ทุเรียนงามหลายมองแล้วมั่งขุดเงาะล่องกล่อง มีแต่ของปลูกได้ผลไม้มีทุกแนว อีสานเฮาเจริญแล้วแนวกินเริ่มหลากหลาย ของขายเริ่มมากมีดินดีมีน้ำใส ไผผู้ไปไกลบ้านให้โง่ขึ้นบ้านเก่า กลับมาหาพ่อแม่เจ้ามาแปลงสร้างดินอีสานสันเด้อพี่น้องเอ่ย สวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดีพี่น้องชาวสวนยุคใหม่มื้อนี้พาพี่น้องนะครับมาอัปเดตสวนทุเรียนทุเรียนดินทรายนะครับของคุณพ่อประสิทธิ์หม่องเก่าบัวทาบัวทึ่ง ตำบลท่าสร้างสว่างวีระวงศ์นะครับเป็นไดเป็นไดเป็นไดทุเรียนเพิ่น มื้อนั้น เป็นดอกครับมื้อนี้เป็นได มันฟูขึ้นใหญ่ขึ้นเฮ็ดอ่อนต้นเอ็นเตี้ยนอยู่ทุเรียนเด้อนะครับบ่แม่นบักมี่นะครับหลายคนก็ว่าสวนในนอ
ของแท้ของแท้
สวนที่ไส้ม่วงนั่นสวนไส้ม่วงนั่นนี่นี่นี่ <coughs> สวนไส้ม่วงอันแม่งแม่ลี่นะครับนี่เออนี่นะครับนี่เจ้าของสวนหลอนๆสวัสดีครับคุณพ่อ
แมงมาลี่แมงมาลี่อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้คือแล้ววันนี้
ครับ
พิษทิมหลายอยู่บ่พ่อ
ส่งส่ง หลายเติบครับหลายเติบเพราะเขาต้องแต่งอ้อกนะครับ
โอ
เพราะว่า
จักหน่วยละต้นนี่คือเอาไว้คักไว้แน่จ้ะพ่อ
อ่า บ่ได้นับครับบ่ได้นับกับประมาณสามสิบขึ้นอยู่นะครับ
บ่ โอ้
เพราะว่ามันมันจะมีปัญหาช่วง ฝนตกรอบแรกจะว่าบางต้นมันก็ยอดมันออกเนาะ
ครับ
ถอดยอดออกนี่คือเราบ่สามารถที่จะไปยับยั้งของของต้นไม้ได้
อ่า
อ่าเพราะว่าธรรมชาติมันถือฝนมันก็ต้องแทงยอด
แม่นครับ
อ่ามึงแม่นสิมีแค่มีดีวะเนี่ยมาใส่ก็บ่อยู่ ถ้า
มันเป็นหยังบัดนี่เกิดผลผลิตร่วงบ่
อ่าเวลาเวลามันถอดยอดศัพท์ภาษาอันทุเรียนมันจะเอิ้นว่ายอดไหลเนาะยอดไหล
ครับ
อ่าวันที่ขันยอดไหลแล้วปุ๊บบักทุเรียนหน่วยขนาดนี้หน่วยเท่ากำปั้นสองกำปั้นนี่ยอดมันออกปุ๊บนี่เฮายับยั้งมันอยู่หน่วยมันก็สิโลน
โอ้
ชิมหลายต้นนะครับหลายต้น
มีหลายต้น
แม่นหลายต้นส่วนทั้ง
โอ้ต้นนี้บ่เป็นแน่นอนใหญ่ๆนี่
นี่ต้นนี้ถ้ามันมันจับนี่ ก็สิประมาณร้อยกว่าแต่ว่าถือยอดมันถอดยอดเนาะ
โอ้
อ่า
โอ้แสดงว่าบ่ค่อยดีนะพ่อเนาะ
ครับบ่บ่ดีนะครับ
แต่ว่าพวกนี้ก็ยังเหลืออยู่
ยังเหลือม้วนนี่มันมันแบบว่ามันถอดยอดบ่บ่แห้งคือคือต้นนั้น
โอ้เป็นน้ำมันเฒ่าว่าจักปีครับต้นพวกนี้
ม้วนม้วนนี่ก็ ม้วนนี่จะอยู่แปดปีนะครับม้วนนี่แปดปี
ทุเรียนแปดปี
แปดปีส่วนส่วนทั้งหมดก็จะเป็นสี่ปีนะครับจะจังรอ
กินหน่วยมาจากจักปีครับพ่อประสิทธิ์
อ่าเป็นหน่วยมาแล้วสี่ปี
สี่ปีเป็นหน่วย
สี่ปีแมน
ปัจจุบันเข้าปีที่แปด
ปีที่แปด
โอ้ได้ยินข่าวว่ามือสองมือนี่พ่อเมืองมา
แมนแมนผู้เมืองแมนแมนผู้ว่า
ผู้ว่า เรามาอ่านกินบักทุเรียนพ่อดิ
อ่าทั้งคุณเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งการยาวเนาะที่ที่ท่านผู้ว่ากับหน่วยงานมันจองไว้เนาะเอามามามาเชิญเชิญ
บ่ แน่ผู้ว่ามาจองไว้
อาจะฝากเพิ่นให้เพิ่นเลือกด้วยว่าเพิ่นจะเอาแบบใด ก็จะฝากเพิ่น
<laughs> เพิ่นมาจองทุเรียนในสันเมื่อนั้น
อ่าเพิ่นมาของไอ้ ของหมู่บ้านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
โอ้นี่สังเกตนะครับมันยังมีหยอดอะเคลื่อนว่ามีใบอ่อนถอดขึ้นมาเนาะพ่อเนาะ
เนาะ แม่นแม่นแม่อ่อนยอดขึ้นมานี่ต้นนี้ก็คือกันนี่มันจะเหลือแค่นี้
โอ
เฮาบ่ได้แต่งออก
้ เอาขึ้นไงแต่พุ่นอ่ะ
ก็ บ่ก็ หน่วยมันหน่อยมันก็สิสมบูรณ์เนาะเป็นหลัก
ต้นหน่วยหน่อยคือเหลือน้อยเหลือน้อย
อ่า เหลือมันหน่อยมันเหลือหน่อยต้นหน่วยมันเหลือหน่อยไว้ความสมบูรณ์ครับมันจะสมบูรณ์
ครับ สมบูรณ์ โอ้
นะครับ
ห้วยอันนี้โลละ ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบเด้อทุเรียนจันทร์
ปีที่แล้วผมขายอยู่นี่กับสวนร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ โอ้ ปีนี้มีราคาตั้งเป้าในใจแล้วครับ
ยังไม่ได้หูครับมันต้องต้องเบิ่งตลาดทั่วไปเพราะว่า ของเฮานี่ก็คือเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตัดร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือให้แก่จัด นี่กลางม่องที่เฮากลาง
ครับ เห็นมันกลางม่องก็ได้ผลอยู่เด้อ
แล้วครับนี่พี่จังหลายครับมาเบิ่งที่พี่ต้นนี้แม่ง
นะครับแมงมาลี่
นี่ต้นนี้จะหลาย
ว่ามันจะได้เงินซื้อม่องใหม่อยู่ว่าปีนี้
อ่าส้มโค้งที่คืออยู่นะครับนี่
<laughs> นี่แมงมาลี่นะครับที่มันกลางไว้นี่
ครับนี่พี่ นี่นี่
ที่มันมาจ่อ
มันจะขึ้นว่างไข่ครับพี่ครับนี่
โอ้ ที่เขามาวางไข่ในต้นมัน
ครับมันขึ้นมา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 กับ
ได้ผลเด้อนะครับ เพีย
อันนี้ขาเมื่อเช้านี่ เนาะ
เอาบอนตาย
ว่าหันตายแต่ว่าก็ย่อมย่อมย่อมทำว่าเพราะว่ามันจะมาทำลาย
ติดใหม่
อันต้นเงินของเราเนาะ
ครับผม
เออ
ห้อยถ้าเฮาล้อมทุ่งงานี่มันสิบ่ดีบ่โทษบ่
ก็ มีโอกาสซอยเขาหลายๆเติบนะครับ
สิบ่ให้ผู้ว่าอันซอยคาม่องจัก
โอ้
สองสาม
ยเพิ่นมาไอ้มามาเยี่ยมนี่ก็เป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรนะครับครับครับ
หมื่น <laughs> บ่ โอ้ยเพิ่นมาเบิ่งทุเรียนพ่อนะครับ
ครับ ครับ
โอ้เพิ่นเพิ่นว่าจังไดล่ะเพิ่นมา
ก็ได้รับคำชมนะครับว่าคิดว่าขีนทรายมันจะปลูกทุเรียนได้
โอ้ยจะได้เฮาร้อยกินมาหลาย
นะครับนี่ต้นต้นนี้ทั้งเกษตรจังหวัดเพิ่นจองครับเชิญเชิญมาทางนี้เนาะ
ไม่ จองทั้งต้นเลยบ่เดี๋ยวนี้
จองจองทั้งต้นนะครับ
ไว้ว่าสิได้กินประชาชนนี่
แล้วมันก็ต้นอื่นเขาก็ต้อง <laughs> ต้นนี้ ต้นนี้นะครับเกษตรจังหวัดเพิ่นเพิ่นจองทั้งต้น
จองยกต้นเลยบ่เดี๋ยวนี้
ยกต้นยกต้นเพราะว่าเพิ่นจะเอาไปให้หน่วยงานเพิ่น
บัดทั่ว เอา
นะครับ
เกษตรจังหวัดนะครับจองต้นนี้ยกต้นเอามันก็ต้นหน่อยก็เพิ่นเขาครับพ่อ
อ่าก็ บอกง่ายๆว่าคือคือต้นพันธุ์มันมันบ่สมบูรณ์บ่เท่ากันความเจริญเติบโตมันก็สิบ่เท่ากันเนาะ
โอ้แต่ว่าเรื่องของหน่วยเนาะ
ครับหน่วย
นับเบิ่งด้วยสายตา
อ่าหน่วยหน่วยนี่มันก็จะบ่งาม
เศร้าขึ้น
มันจะบ่งามคือมืออาชีพเพิ่นเนาะ คือที่ผมปลูกผมปลูกด้วยใจมากบ่มีความรู้ในด้านการเกษตรแต่ว่า
เออ
อ่าลองผิดลองถูกเรียนรู้ด้วยตัวเอง
แต่ว่าเพิ่นเก่งแห้งเด้อครับสามารถปลูกได้
ครับ ปัจจุบัน
ในละแวกนี้เขาบ่ปลูก
ปัญหา ปัญหามันจะเกิดขึ้นคือกับหมอนทองยังมีปัญหาถ้าผมสังเกตเบิ่ง ถ้าเฮาให้อาหาร บ่ว่าทางใบหรือทางดินบ่เพียงพอหน่วยมันออกมามันก็สิเป็นลักษณะนี้ ลักษณะนี้นะครับ
บ่กลมใหญ่เป็นงอๆ
ครับแม่น แม่น
เป็นผู้บ่สมบูรณ์
อ่าถ้าถ้าต้นไหนหน่วยมันบ่หลายมันก็สิสมบูรณ์เนาะ
ครับผม
อย่างคือบอกเปรียบเทียบว่าคือบอกไงเนี่ยธาตุอาหารเฮานี่บ่เพียงพอ
เอ้าตอนนี้สอบถามพ่อบอกได้อยู่ว่า บำรุงตอนนี้ใส่หยังครับในการบำรุง
ตอนนี้ตอนนี้เขาจะใส่ปุ๋ยเคมี
บำรุงหน่วยนี่ ใส่เคมีไปเลย
ใช่ใส่เคมีนะครับ
สูตรได้แล้วพ่อ
อ่ามันจะมีสูตร อ่าศูนย์ศูนย์ห้าสิบกับ
อืมบาทนี่
อ่า
ศูนย์ศูนย์ห้าสิบ
สิบ แมนสิบศูนย์ศูนย์ห้าสิบกับ
สิบศูนย์
สิบหกสิบหกสามตัวนะครับก็ได้นะครับผสม
สิบศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์เน้นเน้นด้านหลัง
ไม่ไม่ อ่าแมนศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หรือศูนย์ศูนย์หกสิบ
แสดงว่าเน้นตัวสูตรตัวถ่ายสูงสูง
แมนเพื่อจะมาขยายเพิ่มเพิ่มผู้เพิ่มความหวานให้มันเพิ่มเติมครับ
อ่า ครับสูตรตัวถ่ายสูงสูงก็คือเพิ่มผลผลิต แล้วก็สูตรสูตรเสมอก็คือบำรุงทั้งเบิดเลย
แต่ก็บ่ได้ใส่หลายเลยนี่ แมน คือทั้งหมดนี่ทั้งหมดนี่จำนวนที่มันเป็นอยู่นี่ต้นที่มันเป็นหน่วยอยู่นี่ เบิดเพราะว่ากระสอบนึงยี่สิบห้ากิโล ยี่สิบห้าเฮาก็มาผสมสูตรสิบหกสามตัวนะครับ
ครับผม โอ้ ผสมกัน
แมน
อืม
อันนี้คือคือเศร้าแล้วรอบสุดท้ายใส่ไปแล้วจบแล้วนะครับตอนนี้
ครับผม วานหรือฝังครับพ่อ
บ้านบ้านอย่างเดียวตอนนี้เฮา
วานวานรอบๆนอกๆไปเลย
แมน กะเฮาบ่สามารถที่จะไปขุดได้เพราะว่า
บางๆหาก
หากทุเรียนนะครับหากมัน
โอ้ครับผมแล้วการระบบน้ำน้ำคือจะบ่ได้ใส่เนาะฝนตก
อ่าระบบน้ำบ่ได้ใส่นะครับก็ถือว่าโชคดีในช่วงนี้เพราะมันต้องการน้ำเร่งน้ำอยู่แล้วจังซี่นะ
อีกจักมือครับพ่อ
อ่า
สิได้เก็บผลผลิต
ประมาณนะครับประมาณปลายเดือนมิถุนาคือสิได้เก็บตอนนี้มันก็ได้เดือนกว่าๆครับมิถุนา
ปลายเดือนมิถุนา แสดงว่าปลายเดือนมิถุนาไปหา โอ้ปลายเดือนมิถุนาเนาะ
ครับประมาณ
แสดงว่าเดือนมิถุนาทั้งเดือน
แม่นแม่น
ทุเรียนภาคอีสานสิเริ่มออก
เริ่มเริ่มทยอยเริ่มมีมีได้ชิม
ตั้งแต่ต้นฮอดฮอด เอ้า
ต้นนี้ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ผู้ผู้ว่าราชการ ท่านสฤษดิ์วิทูลให้สั่ง สำนักงานเกษตรจังหวัด มาสื่อไป ถวายของสมเด็จพระเทพนะครับต้นนี้ปีที่แล้วนี่สี่หน่วย
โอ้ บ่ธรรมดาที่สนี่
ที่ นะครับ
อัน
ไป
ทุเรียนพ่อประสิทธิ์ดินทรายเฮานี่ ฮอดพระเทพ
แมนครับปีปีที่ผ่านมาครับสี่ลูก
ได้ได้กินแล้ว โอ้เอาบ่ธรรมดาเด้อนะครับ
นะครับสี่ลูก นะครับ
ระดับพระเทพอยากซิมนะครับเออ
ครับ อันนี้ก็คือ
ต้นนี้เลยนะครับ
ก็เป็นทุเรียนดินทรายเนาะทุเรียนแม่น้ำมูลเนาะที่
ครับผม เพิ่นกินแล้วเพิ่นมีคำติชม
อ่าตรงนั้นตรงนั้นมันบ่ได้ฮู้ว่าเฮาบ่ได้ไปใกล้ชิดถึงขนาดนั้นเนาะ
ครับผม
นี่ต้นจังสี่ว่าถ้ามันอยากให้เฮาได้กินมันก็มันจะหลงเหลือให้เฮาได้เห็น
จักปีละพ่อต้นนี่
ต้นนี้เขาจะสามปี
แน่เห็นบ่แต่แต่หน่วยหนึงก็ถือว่าสุดยอดเลยนี่
มันเป็นหลายอยู่เลยแต่ว่าผมดึงออก
ครับ สามปีครับเป็นหน่วยหนึ่งมีกำลังใจเลยซ้ำนี่ก็ได้
สามปี เอาเอาไว้เอาไว้ไว้ได้ชิม
ครับ อยู่ในสวนพ่อประสิทธิ์ทุเรียนบ่หลายก็จริง นะครับแต่พ่อประสิทธิ์เพิ่นกำลังทดสอบว่า พันธุ์ใด
ที่จะขึ้นเหมาะสมกับในพื้นที่ของอีสาน
ครับนี่เป็นหลงลับแลก้านยาวมีหยังอีกพ่อ
อ่าจะมี มูซันคิงแดงอินโด
เออ ปุ่น
นะครับนกกระจิบกันย่าเมืองนนท์
ผมจะเห็นนกกระจิบนะมันเป็นหน่วยแล้วบ่
อ่า บ่จับครับบ่จับนะ อันนี้มาเบิ่ง
ก้านนี่ยังก็พ่อนี่
อันนี้ก้านยาว
ก้านยาว
ก้านยาวปีแรก
ปีแรกที่ติดลูก
อ่า
อายุต้นได้พ่อ
อันนี้ปีที่สี่คือกัน
สี่ปี
สี่ปีวันที่หนึ่ง
กับอายุต้น
สี่ปีวันที่หนึ่งตุลานะครับ
ครับได้สองหน่วย
นี่ความความความดีของมัน
ดีแบบไหนพ่ออ่ะ
ของการยาว
ครับ
ถ้าเป็นว่าเป็นหมอนทองหน่วยนี้สีร่วงทิมแล้ว
อืม
เพราะตัวนี้มันสมบูรณ์
โอ้
เนาะ เดี๋ยวก็จะพาไปเบื้องต้นที่มันติดดี
ที่ดีกว่านี้
อ่าเออถ้ามันถ้ามันถ้ามันหมอนทองคือไปเบิดแล้ว พอมันถอดยอดอ่อนแต่ว่าตัวนี้
ยังอยู่
ยังอยู่ถอดยอดอ่อนกับบ่กระทบเพราะว่าเปรียบเทียบสังเกตเบื้องนะครับเนาะ
โอ้ ครับผม อืม เอาเห็ดเพื่อเปรียบเทียบนะครับ
จะได้รายงานของหน่วยงาน ของสำ
ในการเปรียบเทียบ
แมนว่าพื้นที่สพกนี่ คือเกษตรกรต้นแบบนี้ก็คือต้องวิจัยต้องทดลองให้ได้ผล
ครับ อืม
เพื่อจะไปต่อยอดให้กับเกษตรกรคนอื่นนะครับ
โอ้ นี่ยังเป็นหมอนทองนะพ่อ
นี่หมอนทองครับหมอนทอง
หมอนทองนี่ได้ผลแท้ละ
ได้ผลแท้แต่มันก็จะมีปัญหาเรื่องถ้ามันบ่สมบูรณ์ ให้อาหารบ่เพียงพอต้นมันก็ หน่วยมันหน่วยมันก็สิบ่สมบูรณ์
บ่สมบูรณ์ยังไงพุ่น
เออมันมันจะเป็นนกเป็ดเขาเอิ้นนกเป็ดเนาะ
ฟาดสามฟาดสี่มันก็ยังสมบูรณ์อยู่ครับนี่
อ่า แต่อันนี้ก็ต้องใส่แคลเซียมโบรอนตลอดได้พ่นตอนนี้
พี่ งานี่จักหน่วยพุ่นครับฟาดไปหกพุ่นน่ะ
หกหน่วยครับ
สมบูรณ์ปานนี่ตัวพ่อ
เออคันคันมืออาชีพเพิ่นจะหน่วยงาม
<laughs> บ่
ครับมืออาชีพอันนี้เขามือสมัครเรียนเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ เอาซ้ำนี่ละพอได้กินแล้วละ
ครับได้กินครับได้กิน
<laughs> โอ้
ได้พ่อมีแห้งได้พ่อมีแห้งใจ
เห็นบ่คนเพิ่นคนเฮ็ดบ่ได้คือผมก็ว่าซ้ำนี่ก็ดีแห้ง
ครับ
คนเฮ็ดได้คือเพิ่นก็ว่าอยากได้สมบูรณ์กว่านี้ <laughs> ต่อยอดไปอีกความคิด
ครับอยากอยากอยากต่อยอดไปเรื่อยๆอันนี้คือใบมันถอดยอดถอดยอดอ่อนก็บ่ติด
ครับ บ่ติดเลย
ครับบ่ติด
บ่ได้จักหน่วยเลยนะครับก็มี
อ่าอันนี้ก็ร่วงจนหมดเหลือเหลือหน่วยเดียวพอได้ชิม
โอ้
มันยอดอ่อนถอดยอดอ่อนก็จะมีปัญหามาก
แสดงว่าการปลูกทุเรียนเราต้องปลูกอย่างน้อยจักสิบต้นเพื่อมันหลงเหลือได้กิน
มันได้กิน นะครับอันนี้
<laughs> จะล่วงเบิดบ่ได้กินเพราะต้น ส้มนี่หน่วยน้อยแต่ว่าใหญ่ครับ
น้อยๆใหญ่ครับใหญ่อันนี้
โอ้สมบูรณ์ผู้ สวดเลย
อันนี้แค่เดือนเศษๆนะ
สวดเลยนะพ่อเนาะ
นะครับ
สวดใหญ่เลย
อ่า บ่ต่ำกว่าห้ากิโลขาดป่ะ
พวกน่ะ เอา
นะครับแต่จังหวัดสมบูรณ์เต็มที่
มีหกร้อยราคาอันราคาหน่วยมัน
หาคาน ครับ
สั่งแล้ว เราสิได้เงินหลายแสนอยู่ มันจะใครกูเห็นหน้าเศร้าไรคุณ
เอ่อเรื่องเรื่องหน้าไม่ต้องไปว่าถึง
<laughs> ขึ้นหน่วยหน่อยพ่อตัวนี้
เอาง่ายๆว่ามันเหลือนี่มันกระบุญแล้วมันถอดยอดได้มาส่วนทั้งไหนมันดอย
โอ้มันหล่นลงหนอ
ครับเมนเมน
ครับผม
เป็นเรื่องยอดอ่อนเป็นยอดไหลไฟทอบเข่านะครับมันเห็นบ่
อืม ครับผม ไก่ยังอยู่เด้อนะครับปัจจุบันเสียงหยังเนี่ยไก่ไข่พ่อยังอยู่นะครับ
ไกลไกลไกล ครับย่างย่างย่างอยู่ครับ
โอ้นี่บ่พ่อร่องกล้องนี่
แม่น้องกองกำลังถอดนี่ก็ ล่อแมลงวันทองนี่ครับนี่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 เห็นไหม
นี่แนวล่อแมลงวันทองนะครับเอามันคือเอสเอเรียอยู่บ้านนี่
มันตายจีละครับ
โอ้ เอาว่างไว้นี่สมบ่ครับบ่ได้ใส่ต้นไม้บ่
แมนแมนมันมันมันเอาเอาเขาห่มย่านฝนตก
โอ
บาง้ทีเขาก็หอยมาทิกทิกทิกขึ้น
เอาเดี๋ยวจะพามาอัปเดตอีกเด้อครับกำลังเป็นดอกนี่
กำลังเป็นดอกครับกำลังออกดอก
รองกล้องนะครับโอ้มีรองกล้องนำ
รองกองรองกองยี่สิบห้าต้น
ยี่สิบห้าต้น
ยี่สิบห้าต้นนี่ก็คือกรมวังผู้ใหญ่มากินแล้วสองเทืออยู่ในนี่
พวกน่ะ มีแต่คนอยากมาสิบ
อ่านี่ของแท้
ด้านนี้นะครับบรรยากาศพ่อเพิ่นปลูกก้านยาวเป็นต้นที่ ถือว่าอยากนำเสนอแห้งเพิ่นว่า <laughs>
ก็ที่อยากนำเสนอเพราะว่าผมบ่คิดว่ามันมันสิยั่งเนาะ
ครับพ่อ บ่คิดว่าสิยั่ง
เออเออบ่คิดว่าสิยั่งแล้วก็บ่คิดว่ามันสิ อ่าภูมิต้านทานมันจะดีกับกับ กับดินอีสานบ้านเฮา
เบิ่งสภาพต้น
เบิ่งสภาพต้นขนาดมันที่บ่สมบูรณ์นะครับอ่า
บ่ไปแต่ ไปแต่ ครับผม หน่วย
มันมันเป็นไฟท็อปนะครับแล้วก็มามามาดูแลรักษามันมันขึ้นขึ้นมา ผมนั่นก็บ่คิดว่ามันสิมีลูกได้ขนาดนี้
โอ้
แล้วก็บ่คิดว่ามันมันจะปลูกได้ดีกับพื้นที่บ้านเฮา
ก้านยาว
แม่นการยาวว่าที่
ว่าไงคือ ดินทรายภาคอีสานเฮายังบ่มีคนนำเข้ามาปลูกปานใด
กะผมก็ยังบ่ฮู้จักแต่ว่านี่เป็นต้นแรกของสวนที่เอามาปลูก
ส่วนมากเป็นหมอนทอง
แต่แต่ได้กินมาแล้วสองปีแต่ว่าต้นหน่วยมันบ่สมบูรณ์
ครับผม อืม
อ่าแต่ว่าปีนี้ จงที่เฮาเหลือไว้เท่าใดคือยังเบิด
โอ้
คือยังเบิดเลยนะครับ
ข้อดีของมัน
แม่นคือข้อดีถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นการถ้าเป็นหมอนทองก็คือจังสีงานบ่สมบูรณ์จังสีมันสิบ่ติดหลายป่านนี้
เบิ่งงานมันบ่สมบูรณ์เด้อนะครับ
แม่นอ่าแต่แต่ต้นนี้
แต่ว่างานนี่มีเพิ่นหกหน่วยเลย
อ่า คืองานนี่เห็นบ่
เจ็ดหน่วยงานนั่นครับ
เออ ถ้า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 เป็นหมอนทองนี่สิไปแล้ว
บ่ได้กินเพราะหน่วย
อ่าสิเหลือกับบ่กี่หน่วย
เห็นบ่ครับ
เออบางทีก็ข้อดี
นี่คือประสบการณ์เพิ่นล้วนๆเด้อนะครับ
ว่าที่นี่คู่รัก ข้างบน
คู่รัก
ข้างบนสุดนะครับคู่รักข้างบนสูง
ครับ
เออทุเรียนคู่รักเห็นว่าหน่วยงาน
มันเป็นยังไงคือว่าสั่น
ว่าเอาคือตัวนั้นจะเป็นของผู้ว่าจะฝากผู้ว่า
คู่งาม
อ่านคู่งามคู่รักคนอื่นเออ
โอ้
ให้ให้เพิ่นเลือกเพราะว่าเพิ่น ก็ถือโอกาสว่าเป็นหยังส่วนแนวเกษตรกรนี่จะจะเป็นคนมอบให้เพิ่น ด้วยมือเนาะแต่ตรงนี้คือผม
ครับ
อยากฝากเพิ่นแต่ว่าตอนนี้บ่ได้สุกก็เลยให้เพิ่นเลือก
มันเป็นความสุขของชาวสวน
เศร้าสวนทางใจที่ผู้รักผู้ใหญ่มาเหยียบ
แล้วก็อยากฝากเพิ่น
อยากฝากเพิ่นนะครับก็เลยเลือกคู่รักนะครับ
โอ้
สองสวนเป็นของฝากเพิ่นสุกแล้วก็ เกแล้วตัดลงแล้วก็จะมอบให้เกษตรอำเภอเป็นผู้ ไปมอบเป็นตัวแทนของอำเภอสว่างวีระวงศ์
ครับ บอกง่ายๆคือเฮาก็อยากให้เพิ่น ใน
ได้กิน
ในกินในหน่วยที่ดีที่สุด
ดีที่สุดและก็เป็น
งามที่สุด
เป็นปีแรก ที่ที่ความภูมิใจของเกษตรกรนะว่าการยาวที่เขาคิดว่ามันสิบ่ได้มันเป็นพื้นที่ที่
ครับ
ที่ปลูกในพื้นที่ของตะวันออกเนาะของภาคกลางแต่มันมาเฮ็ดได้ ความภูมิใจมันก็
อืม
มันหลายนะนะ
ครับผม
แล้วอีกคู่คู่ล่างนี่ก็จะเป็นหน่วยงานอันนี้ กส จองนะครับจองไว้ก็จะจ่ายไป
เอาไว้เป็นคู่เลย
แมนเพิ่นก็จองเป็นคู่
แล้วก็ใหญ่เสมอนำนะพ่อเนาะ
ครับครับอันนี้คือข้อดี ข้อดีของการยาว นะครับบ่ร่วง
ใหญ่เสมอ
อ่าแล้วก็หน่วยบ่บิดบ่เบี้ยว
โอ้
จงไว้เท่าไรเหลือเท่านั้น
เอาลองตัดสินใจเอามาปลูกบังเด้อนะครับก้านยาว
อ่า อันนี้ นี่ผมผมแต่งออกสามสิบหน่วย
พ่อประสิทธิ์แนะนำว่าปลูกง่าย
ตัดออก
บ่ได้เฮ็ดยากคือหมอนทองกล้วยนาคนะพ่อเนาะ
แม่นกล้วยหน้ากล้วยข้าง
กล้วยคังบ้าน
บ้านเฮาเอิ้นกล้วยข้างกล้วยข้างพื้นบ้านนะครับ
กล้วยนาคหรือว่ากล้วยคัง บักนาวพื้นบ้านเยอะบ่ครับนี่
อันนี้แม่นบางหน้าบ้าน
คือโพดเถหน่วย
อ่านี่นี่ที่ผมว่าแดงแดงอินโดนี่ มันจะ
อันนี้คือทุเรียนแดงอินโด
ครับปลูกได้ปีหนึ่งแล้วยังมาขึ้นบ่เกินอยู่
<laughs> เอาก็ใส่หลายเลยสี่ต้นสามต้นสี่ต้น
อันนี้ตัวผู้
โอ้ นั่นมีหอดกระปอม
ตัวผู้ตัวผู้พอจะ
ตัวผู้
เอามาแต่เสริม
ครับผม
ให้มันเสริมหาก
เสริมหากมัน
แม่นเสริมหากม้วนนี่ก็จิเวลาเนี่ยก็จิโน้มลงมาเสริมหาก
โอ้ แดงอินโด
แดงอินโด
ทดสอบทดสอบ
ครับลองเมืองแต่ว่าขึ้นยากอยู่อยู่นี่นะครับเตียง
ครับผม หอมทองปทุมก็มีนะครับ อย่างคักเลย
หมอนหมอนหมอนทองเมืองนนท์
เออตอนนี้พ่อเพิ่นบ่ได้
อ๋อการย่างเมืองนนท์อันนี้หมอนหมอนธรรมดานะครับหมอนทอง
หมอนทอง ตอนนี้พ่อเพิ่นเบิ่งทุเรียนอย่างเดียวเพิ่นบ่ค่อยเบิ่งกล้วยเบิ่งเกยดอก
ว่ากล้วยมันมัน
<laughs>
มันบ่ work อ่านี่นี่นี่มังคุด
มันเห็นอยู่ มังคุดบาทนี่เอา
เอาจะได้ซิมนะมังคุด
ครับ พูดน่ะ
เฮิงแต่มาซิมต้นนี้ทายต้นนั้นก็ได้
โอ้ยเอามันไหลแต่ว่าข้างในพูดน่ะ
หลายอยู่
มังคุดเด้อนะครับจักปีพ่อต้นนี่
อ๋อ ห้าปีแล้วครับ
มังคุดห้าปี
นี่นี่ดูก็ห้าปีคือกันนี่
เป็นหน่วยนะครับ แล้วก็หมอนทองอยู่นี่เก่าแก่นะครับหน่วย
ต้นแรกนะต้นแรกสิบสองปีแล้วครับเนี่ย
อย่างคักสิบสองปีนะครับ
แม่น
ทุเรียนต้นนี้เป็นต้นแรก
ปลูกปลูกก้อนหมู
แม่งมาลี่ลุยทุกหมองอรวด สู่มามันก็ยืนยัดของมันได้นะครับหอดฤดูกาลให้ผลผลิตมันก็ตอบบุญแทนคุณอยู่แต่ละนี้ แล้วก็ข้างๆกันกำลังหมุนอยู่นี่นะครับอยากให้ซิมมันว่า
ไป
สุกแล้วบ่พ่อ
สุกแล้วสุกแล้ว
มังคุดนะครับแล้วก็
เป็นปีเป็นปีที่สองเป็นปีที่สองให้ซิม
มีหั่งนกป๊าดโถ
เป็นปีที่สองให้ซิม
หน่วย ครับผม
สดสดจากต้นให้ซิมนะครับ
โซ่เนื้อโซ่เนื้อก็นะพ่อ
อาจจะบ่สวยงามเพราะว่าเขาบ่ได้เน้นเคมี เขาเน้นความปลอดภัย
ครับผม แต่ว่าหน่วยใหญ่แท้
มันก็ความสมบูรณ์หนึ่งในน้ำในในเนาะ
จักปีพ่อต้นนี้
ห้าปีคือกันนะครับ
ปลูกหลังบ้านเลยนะครับในน้ำในใน
ให้ซิมก่อนบ่ให้เจ้าให้เจ้าของซิมก่อน
ให้ส้มส้มเนื้อส้มเนื้อ
เนื้อก็บ่ค่อยเท่าที่ควรนะครับเดี๋ยว
ครับห้วยว่าแต่ห้องเจ้าของหน้าแซ่บเบิดนี่ละ
เนี่ย เดี๋ยวกินก่อนกินก่อน
ครับ
อย่าทายอย่าทาย
<laughs> โอเคทายเนาะจะทายตอนกินต่อ <laughs> เป็นไงพ่อรสชาติ
เฮาบ่มีการปรุงแต่งมันก็จะมีหวานอมเปรี้ยวเนาะ
โอ้ธรรมชาติ เอานะครับนี่ขอบคุณพ่อประสิทธิ์นำให้ซิมโอ้ได้ซิมแล้วนะครับนี่เนื้อเด้อนี่
มันบ่มันมันบ่แก่จัดมันบ่ทันสุกแห้งมันก็สิบ่มีรสชาติ
อัน
มันบ่แก่มันมันบ่ทันสุก
ก็ยังไง เส้นโกนมาเต็ม เคลื่อนว่าสารเส้นโกนต่อต้านมะเร็ง
แม่น
กินมังคุดนี่กินเพื่อสุขภาพด้วยนะครับ
ยำกินเม็ดเม็ดมัน
หั่งหมูแดงกับโพดโพคุณนะ
เอาไข่ไม่ได้ยำนี่ครับเป็นปีแรก
มังคุดปีแรก
นะครับเป็นปีแรก
โอ้เริ่มมีผลไม้ หลากหลายแล้วเด้บาทนี่ เริ่มม่วนแล้วเด้บาทนี่เฮ็ดสวนก็เป็นแนวนี้ พ่อประสิทธิ์ครับ จักปีแล้วเหรอเฮ็ดสวนสวนแบบนี้มาเนี่ยครับ
จากยี่สิบห้าตุลา ปีสี่ห้าเริ่มมาลงนี่
สี่ห้าหกห้า
อืม
เศร้าปี
อ่ามันก็เริ่มแรกมันก็จะมาปลูก อ่าส้มเขียวหวานตรงนี้นี่จะเป็นส้มเขียวหวานทั้งแปลง
นี่ ได้กินบ่สมเขียวหวาน
ส้มเขียวหวาน ได้ถึงสิบ ปลูกอยู่สามร้อยต้นเก็บ สูงสุดถึงสิบสามตันสิบสองตัน
อ๋อตัว วันคือเศร้าวันนี้
อ่ามันใส่สารเคมีหลาย
สมบักสมเขียวหวาน
แมน อ่ามันกระมวลจะผสมเขียวหวานปลูกผสมเขียวหวาน ทั้งนี้ก็ล่องกุหลาบจะปลูกกุหลาบใส่
คือยี่สิบปีที่ผ่านมาของพ่อประสิทธิ์กับแปลงแปลงนี่
แต่ปี แมน
ในการเฮ็ดเกษตรหมุนเวียนล่องมาหลายอย่าง
แมนหนึ่ง กุหลาบ
กุหลาบ
สอง ส้มเขียวหวานที่อยู่ในแปลงร่องเดียวกัน
ครับ
อ่า
บักท่านเด้
อ่า บ่บ่บ่แค่ไม่ได้ปลูก
บักท่านบ่เฮ็ด
อ่าสาม จากนั้นมันก็จะเป็นเบญจมาศ
แต่เน้นดอกไม้
นี่หนึ่งใหม่ปลูกเบญจมาศ
ครับ
มาที่นี่ ส้มเขียวหวานมันจะอยู่ได้เจ็ดปี เจ็ดแปดปีมันก็เริ่มทยอยเอาออก
อืม ครับ
นะครับตัวนี้เป็นยังคืออายุหลาย เพราะว่าบัก บักส้มเขียวหวานเอาออกก็เอาคนมาปลูกใส่
ล่อง
ร่องต้นแรก
ต้นแรกว่าตายบ่
ต้นแรกได้ต้นเดียวเลยนี่
ต้นเดียวเลย
เอาเอาต้นแรกคือปลูกปลูก
ซื้อซื้อมาต้นเดียว
นี่เอาสั่งน้ำหลานมา มันจะมีอยู่สองต้นต้นหนึ่งอยู่ข้างบนมันตาย
โอ้ครับ
แต่ว่าต้นนี้ สวัสดหล่อนสวัสดนะตายขึ้นตายมาเขากลับมาเรื่อง
สิบสองปี
เออนะครับมาที่นี่
โอ้
จากนั้นส้มเขียวหวานเบิดเขาก็
ครับ
คอยทยอยเอา ปักทุเรียนมาลง
อืม
สมัยตะกี้ทุเรียนมันแพงเนาะต้นละห้าสิบบาทเออก็มาทยอยลง
ครับผม บ้านนี้มาถึงปัจจุบันมีความรู้สึกอย่างไรครับกับสวนทุเรียนที่เราเห็นผลผลิตของมัน
จาก ที่หลายๆคนมองว่า
เออ
ว่าผมนี่เป็นบ้า
นี่
ว่าผมนี่โอ้
บางได้หน้าตาบางดี
เออ ว่าผมเป็นบ้าเฮ็ดสวนแนวนี่มื้อใดมันสิได้กินมันสิบ่ตายก่อนมาจังได้กินเขาว่า
เออ
แต่ผลปรากฏว่าถ้าพี่น้องคิดแนวนั้น
ครับ
พี่น้องก็สิบ่ได้ปลูกจักเทื่อปลูกต้นไม้ถ้าย่านจะตาย แต่ผมบ่คิดคือหมู่ว่าปลูกมื้อนี้มันมีโอกาสได้กินบ่เกินสามสิบปีมันได้กิน เนาะแม่นเฮาบ่ได้กินอีกมุมมองหนึงของผมนะที่ออกอยู่ตลอดว่า
อืม
ถ้าเฮาบ่ได้กินมื้อนี้เฮาตายไปคนที่ ที่จะได้กินคือลูกคือหลานเฮาคือญาติพี่น้องเฮา
มวนผู้ใดดอกติ
ครับแม่นบัดนี้คนที่จะคิดฮอดเฮา คือหลานเฮา หลานเฮามันสิเถียงกันว่าปู่ปลูกไว้ตาปลูกไว้
พ่อใหญ่ปลูกไว้เด้นี่
อ่านั่นแหละครับมันก็จะคิดฮอดเฮา
โอ้
อันนี้คือแนวความคิดของผม
ถือว่าเป็นอนุสรณ์ของเฮาตอนมีชีวิตเลยเด้ได้นี่
นะครับ แม่นแม่นแม่นครับ
เนาะ
คือผมไปอยู่ไสผมจะปลูกไว้ทุกหม่อง
ครับ
ต้นไม้นี่
โอ้เอา
เพราะว่าสิไปไปเช่าที่เขาก็เจ้าผมก็ปลูกต้นไม้ยืนต้นไว้
ครับผม
เออคือเขาไปเขามาเขาก็ได้กินจังซี่นะพี่น้องหิวมาหลวงพัดหลวงพี่มามันก็ได้กินต้นไม้ต้นตอกจังซี่นะ
เอา ครับผม วันนี้ขอบคุณพ่อประสิทธิ์นะครับได้แนวคิดเด้อนะครับพี่น้องหลักๆก็คือว่า ปลูกไว้โลด เฮาบ่อยู่อยู่บ่อยู่ก็สร้างอายุหลายแน่ก็บ่เป็นหยังปลูกไปโลดลูกหลานมันสิได้คิดฮอดว่านี่เป็นอนุสรณ์ของพ่อใหญ่พ่อปู่และคนบอกว่าอายุหลายแล้วยามได้สิได้กินปลูกไปโลดครับนี่เพิ่นได้กินอยู่เด้อนะครับสี่ปีสามปีมีหน่วย
ก็ยังยังไม่ได้ตายเด้อ <laughs> ผู้ที่ว่ามันสิได้กินบ่ว่าซั่นก็ยังบ่ได้ตายคือกันก็ได้มาใส่กินอยู่นี่อยู่สิ
<laughs> ก็ยังได้กินน้ำกันอยู่
ครับแม่นแม่นแม่น
ครับผมขอบคุณครับพ่อครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ